มาเร็ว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 เห็ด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 เพื่อนๆ ดูอันนี้อีกจ้ะ นี่จ้ะ ดูเลยจ้า เก็บจะเก็บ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  ดูเลยจ้าทุกคน นี่ให้ดูจ้ะอยู่ใกล้ๆกันเลยจ้ะ มาเก็บกันเลยเก็บกันเลยเก็บเลยจ้ะ โอ้ร้อนมากเลยตอนนี้ เก็บจ้ะทุกคน นี่ขาสวยมากเลย เราคิดว่าจะหนาวใส่เสื้อมา3ตัวเลยเหงื่อแตกเลยจ้ะ เดี๋ยวเล็กๆมากเราก็เอาไว้จ้ะนะ เอาไว้ ดอกใหญ่ๆนี่ก่อนจ้า นี่ ดอกใหญ่ นี่จ้านี่ดอกใหญ่ นี่จ้า ได้เยอะนะแป๊บหนึ่ง งามเลยจ้ะนี่อีกดอกนึงจ้ะ จ้าเก็บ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  คือมีอีกแล้วจ้ะ กรุบกรอบมากเลยจ้ะดูดิ ขาเขายาวมากเลยอะ แล้วเวลาเราไม่มีรถใช่ไหมคะเราใส่จักรยานก็จะหัก <laughs> นี่จ้ะทุกคนดอกใหญ่ๆอุ้ยมีแสงเพื่อนๆ เพิ่งเห็นแสงดีใจเลยจ้ะ นี่เรายังไปไม่ถึงเป้าหมายเราเลยนะนี่ เจอก็เก็บก่อนเลยจ้ะ นี่ ดูดิ เพื่อนๆดู ดอกนะคะ น้ำใจจริงเลย ดอกเล็กๆก็เยอะเลยจ้ะ นี่จ้ะ งามงาม แม่ดอกนี้เกือบไม่เห็น เพื่อนๆดู <laughs> เกือบไม่เห็นจ้ะ งามจริงเลย เห็นเห็ดไหมจ้ะทุกคน มาเร็ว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 เห็ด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 เพื่อนๆ ดูอันนี้อีกจ้ะ นี่จ้ะ ดูเลยจ้ะ เก็บจะเก็บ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  มาจ้ามาจ้ามาจ้าเก็บ ประณีตเลยจ้ะวันนี้เรามาเร็วหน่อย แต่ยังไม่ถึงเป้าหมายของเราเลยนะ มาเจอเห็ดตรงนี้ก่อน ป่านี่กว้างจริงจ้ะทุกคน โชว์ความสวยก่อน เราไม่สามารถเก็บได้หมดหรอกจ้า เราก็สะออนมากเลยจ้าทุกคน อยู่คนเดียวในป่าอย่างนี้แหละ มาดิ มาตรงนี้ นี่ อยากให้ทุกคนเห็นค่ะ เห็ด โอ้ยตะกุยมาไม่หมดเลยจ้ะ ดอกแบบสำหรับอบตากแห้งเลยจ้ะทุกคน นี่อีกดอก นี่จ้า โอ้ยหยิบหญ้าหยิบอะไรมารวมเลยเราก็นี่ ให้เพื่อนๆดูอู้งามแท้จ้ะ นี่ก็มีนะจ๊ะนี่เดี๋ยวดึงมาก่อน นี่ให้เพื่อนๆดูอู้งามแท้จ้ะ มีอีกไหมเนาะ เก็บไปใส่ถุงก่อนจ้ะ เก็บไปใส่ถุง นะเธอ เราเจอเห็ดก็ดีใจนะคะ ถ้าไม่เจอเห็ดก็ไม่ได้ทำคลิปหรอกจ้า ไม่กล้าถ่ายให้เพื่อนดูเลยจ้าว่าไม่เจอเห็ด <laughs> <laughs> ดูดิ เยอะไหม ได้เป็นโลแล้วจ้ะ มาดูข้างล่างบ้าง มันมีแบบแห้งๆจ้ะ นี่จ้ะ แห้งๆ นี่จ้ะ ใส่ได้อยู่นะ เพราะเขาก็โตบ้างแล้ว แบบนี้เราเอาแกงอร่อยอยู่จ้ะ แบบนี้แกงอร่อยจ้ะ แล้วก็ผัดขิงอร่อยมากเลย บางทีเราก็ไม่ได้ให้เพื่อนๆดูเนาะ เราก็ทำตามภาษาเราอย่างเงี้ย อร่อยดีจ้ะ เห็ดสดๆ มาจ้ะทุกคน นี่มีเห็ดนะจ๊ะนี่ ดูเหมือนจะไม่มีเลย อันนี้ยังเขาเล็กนะ จ้ะเพื่อนๆเนี่ย มันเล็กแค่ไหนเนี่ย เล็กมากเลยอะ เราว่าเรายังไม่เอา มีหลายอยู่ แต่ว่าเล็ก มีหลายดอกอยู่จ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นห่วงนะจ๊ะ เพื่อนๆมาดูตรงนี้สิ ดูที่นี่ นี่เห็ดทรัสเขาจะมีรูบุ๋มๆงี้นะจ๊ะ ที่จุดสังเกตอีกอันหนึ่งนะคะ เยอะเลยจ้ะเพื่อนๆดูดิ โอ้โห อยากให้เห็นจ้า ดูดิ โอ้ คืองามแท้ มาจ้ะ นี่ ตรงนี้นะ เก็บ นี่จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ คลิปไหนช่วงไหนที่เราแกว่งกล้องก็ขออภัยอย่างแรงเลยจ้ะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบดูแกว่งไปแกว่งมาจ้ะ ตรงไหนอีกล่ะ เราถอดเสื้อออกตัวหนึ่งก็ยังชั่วหน่อยสดชื่นเลยจ้ะ ป่าก็มืดมืดจ้ะ เมฆมันเยอะจ้ะ อันนี้จะเห็ดพิษเห็นไหมคะ เขาจะนูนนูนเนี่ยจ้ะ เขาจะนูนแล้วก็ดูใต้ต้นนะ เดี๋ยวเอาใบไม้จับ เหลืองเหมือนกันเลย แต่ว่าใต้กีบมันจะไม่ใช่จ้ะ ชนิดนี้แหละจะเยอะ ที่ปนๆอยู่นะ ใกล้ๆอะจ้ะ แต่ว่าเราเก็บเราจะระวังมากจ้ะ ทีวีที่นี่เขาก็เตือนประชากรมากเลยนะ เพราะว่ามีคนเก็บผิดจ้ะ นี่จ้ะทุกคน เหลืองขนาดนี้ ใต้ดอกเป็นแบบนี้ ได้เลย นี่จ้าทุกคน หลบอยู่ตรงนี้หลายดอกเลยจ้ะ เพื่อน นี่จ้ะ ขาเขายาว เพื่อนดูดิ เราก็ไม่ได้ตัดเราจะดึงเอาอย่างนี้แหละ ไปอบแห้งเอาจ้ะ อบแห้งไว้ได้หลายถุงแล้วนะ แต่ว่าอบแล้วเหลือนิดเดียวจริงๆจ้ะ เพราะว่าเขา เห็ดเขาเวลาแห้งแล้วมันเหลือนิดเดียวจ้ะ นี่จ้ะตรงนี้เพื่อนๆดูดิ นี่ จะให้ดูนี่ว่าเยอะจริงๆ โกยจ้ะโกย นี่จ้า โกยจ้ะ นี่